ผมพามาดูที่ Bloomberg นะครับ รายงานฉบับนี้น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ China Electric Vehicle Bubble นะครับเขาใช้คำว่า bubble เลยนะ ก็คือฟองสบู่นะครับทำไมถึงเรียกฟองสบู่ เพราะว่าในยามที่รัฐบาลนะฮะหลายคนทราบกันดีว่ารัฐบาลจีนเนี่ยตั้งแต่ปี 2019 เนี่ย ให้ประกาศนโยบายให้ความสำคัญทางด้านพลังงานสะอาดอย่างเต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย รถไฟฟ้าเนี่ยมันก็เลยเป็น จุดหนึ่งเลยที่ทุกคนวิ่งเข้ามาสู้นะครับ อยากจะทำคือถ้าคนมีตังค์หน่อยในจีนกูก็จะทำรถไฟฟ้า กูจะทำรถไฟฟ้า กูจะทำรถไฟฟ้า ภายในปีนั้นปีเดียวเนี่ย 2019 เนี่ยมีบริษัทที่มา register ว่ากูจะทำรถไฟฟ้าเนี่ย 500 บริษัท โอ้ เยอะมากนะครับ 500 บริษัท คิดดูนะ 5 บริษัท บริษัทเนี่ย ถ้าออกมาเป็นแบรนด์ก็จะว่า 500 แบรนด์เลยนะ อะไรมันจะเยอะขนาดนั้นนะ รถไฟฟ้าจีนเนี่ยมันจะต้องมี 500 แบรนด์เลยเหรอนะครับ ปรากฏว่าเขาใช้ว่าฟองสบู่เนาะ ฟองสบู่ก็คืออะไร แตกฮะ แตก งั้นหมายความว่าไอ้ 500 กว่าคนเนี่ย มันก็จะมีคนที่เดินทางไม่ถึงฝั่งฝันนะ อย่าง BYD เนี่ย โอเค แน่นอนอยู่แล้ว มันถึงฝั่งฝันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวอื่นเนี่ยมันจะไม่ค่อยถึงนะครับ BYD มันถึงอยู่แล้วแหละ เพราะ BYD โดนคุณปู่นะ คุณปู่ back อยู่นะ มันก็ไม่มีปัญหานะครับ และความเจ๋งของ BYD นะครับ คือ BYD เนี่ย ในช่วง Q ที่ผ่านมาเนี่ย คือฆ่า Tesla แบบไม่เห็นฝุ่นเลยนะ ถ้าคุณฟังข่าวมานะคุณอาจจะไม่เห็นภาพนะ คุณดูกราฟนี้นะที่ บูมเบิร์กสรุปมาให้นะ คุณดูเห็นอัน peak ด้านบนปะเนี่ย อันเนี้ย เนี่ย เฉพาะตรงเนี้ย พื้นที่ตรงเนี้ย เนี่ย BYD นะ แล้วคุณดู Tesla นะ Tesla อันดับ 2 แค่เนี้ย เนี่ย เทียบกันเนี่ย คือ BYD แซงแบบ โหด โหดจัดรัสเซีย <laughs> อันนี้โหดจริงนะฮะ โหดสุดๆเลยนะครับ More than half of billion นะ BYD new energy cars are sold in Q4 2022 นั่นในปีที่ผ่านมานี่คือ โอ้โห เก็บ Tesla เละเลยนะ Tesla นี่สูญเสียความเป็นผู้นำไปเลยนะฮะ จากที่ตอนแรกก็นำๆอยู่นะ แล้วก็แข่งกับGM วูหลิงอยู่นะครับ วูหลิงเองก็ตกลงนะครับ อยู่ดีๆ BYD ก็แซงขึ้นมาสมัยก่อนเนี่ย มันจะ Tesla กับวูหลิงเนี่ยจะคู่กันอยู่นะ GM วูหลิง ปรากฏว่า ไอ้ BYD นี่มาจากไหนไม่รู้เนี่ย เบียดขึ้นอันดับ 1 นะ วูหลิงตกไปอันดับ 3 นะ แล้วก็ Tesla อันดับ 2 อยู่นะ Tesla ที่ก็แซงวูหลิงขึ้นมาได้ด้วยนะ ตอนแรกวูหลิงแซง Tesla อยู่พักหนึ่งด้วยนะ ก็ สลับกันไปสลับกันมานะ คุณก็ดูกราฟมันไฟกันไปไฟกันมาเนี่ย ใครขึ้นใครลงนะ สมัยก่อนอูหลิงอันดับ 1 Tesla อันดับ 2 เขาเรียกอะไร วูหลิงอันดับ 1 นะครับ BYD อันดับ 2 เนี่ยนะ แล้ว Tesla อันดับ 3 เนี่ยนะ เคย Tesla อันดับ 1 อยู่พักหนึ่งนะ แถวๆปี 2020 นะ ไม่นานมานี้เองนะ ปี 2020 นี่ Tesla ยังอันดับ 1 อยู่เลยนะครับ แต่ว่าโอ้โหการเติบโตของ Tesla ถือว่าน้อย นะฮะถ้าเทียบกับ BYD ที่ตอนนั้นก็อันดับ 2 แต่ตอนนี้มันไปไกลแล้วนะกระฉูดแตกนะครับด้วยราคาด้วยคุณภาพด้วยอะไรหลายๆเรื่องนะครับน่ากลัวจริงๆนะครับรถไฟฟ้าจีนเนี่ยตอนนี้เป็นกระแสโลกเลยนะแล้วก็ 500 แบรนด์คิดดูดิมีตั้งกี่บริษัทไป register เอาไว้ตั้งแต่ปี 2019 นะครับคำถามก็คือว่ามันมีทุกแบรนด์ที่จะ ประสบความสำเร็จหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่นะฮะไม่ ยกตัวอย่างหลายแบรนด์นะครับลองดูอันนี้ก่อน อันนี้เราเรียกว่า อาจจะเทคนิคหน่อยนะขอประทานอภัย HHI นะครับ ย่อมาจาก Herfindahl นะ Herfindahl Hirschman Index นะฮะ HHI เป็นการโชว์นะครับว่า a clear consolidation trend นะครับ ยิ่งกราฟสีเขียวเนี่ยมันพุ่งขึ้นสูงเท่าไหร่ มันยิ่งเกิดการ consolidate มากขึ้นเท่านั้น เอาดูแค่นี้พอนะครับไม่ต้องรู้อะไรเยอะมากกว่านี้ Indicator นี้บอกว่าถ้ามันยิ่งพุ่งสูงขึ้นนะครับ มันจะมีการ consolidate มากขึ้น consolidate คือการรวมบริษัท ทำไมต้องรวมบริษัทก็มันไปไม่รอดไงเหมือนแบงก์มันแตกอะแบงก์แตกก็ต้องหาแบงก์มาซื้อใช่ไหม เหมือนกันเลยฮะเวลามันมีบริษัทไอ้500บริษัทที่มาจดเนี่ยใครไปไม่รอดมันก็จะมีคนมาซื้อนะครับซื้อซื้อซื้ออะไรแบบนี้ซื้อซื้อถูกๆนะครับ ถ้า กราฟเนี่ยต่ำกว่า 1,500 นะครับต่ำกว่า 1,500 เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่า a competitive market นะครับก็คือจะมีการแข่งขันกันสูงนะแข่งขันกันสูงก็หมายว่ายังไม่แตก ยังไม่แตกคือแข่งกันอยู่ไงนะยังพอไหวแล้วก็สู้กันอุตลุดเลยนะครับแต่เมื่อไรก็ตามเนี่ยที่ HHI Index เนี่ยเริ่มกระชากเลย 1,500 นี่เลย 1,500 แล้วนะครับเลย 1,500 แล้ว Q ล่าสุดเลย 1,500 เมื่อไหร่ก็ตามที่เลย 1,500 มันบ่งบอกถึงการ consolidate หรือรวมตัวกันแบบ moderately นะครับ moderately ก็คือยัง รวมกันแบบกลางๆอยู่นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เลย 2,500 เมื่อไหร่ อันนี้เรียก highly concentrated นะครับคือรวมกันชิบหายเลยนะครับเอาเป็นว่าแต่เทรนด์เนี่ยเราเห็นแล้วนะว่ากราฟสีเขียวเนี่ยมันพุ่งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีแนวโน้มนะว่าในอนาคตเนี่ยมันจะแตะได้สูงถึง 2,500 งั้นหมายความว่าอะไรครับ ในหมายความว่าระยะยาวๆเนี่ยมันจะเหลือผู้เล่นนะ car maker ที่เป็น auto maker ที่เป็น สัญชาติจีนอย่างเงี้ย ไม่กี่เจ้าเท่านั้นนะ ความหมายมีแค่นี้ อาจจะเหลือไม่กี่เจ้าเต็มที่นะครับเพราะว่ามันจะตายกันไปหมดนะมันจะโดนรวมกันไปหมดเลยนะอันนี้คือเทรนด์ที่ Bloomberg วิเคราะห์มาซึ่งผมว่ามันน่าสนใจนะครับถ้าเราดูจากกราฟเนี่ยเราจะเห็นเรื่องของความ dominant ของ BYD ที่แซงหน้าทุกเจ้า แล้วมันเบียดเจ้าเล็กจนเดียวมันเหลือกับปลากระป๋อง เบียดกันอยู่ข้างล่างเนี่ยมัน มันก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับ อีกแบรนด์หนึ่งที่น่าจับตามองคุณเห็นไหมหลี่เสียง ไอหลี่ออโต้เนี่ยขึ้นมาสูงพอสมควรนะ เป็นรถคันที่ผมไปนั่งที่จีนนะแล้วก็รีวิวนะมีคาราโอเกะด้วยนะในคลิปผมเคยทำคลิปไว้นะคราวที่แล้วที่ผมไปนั่งแล้วก็ L จิวนะ L9 นั่นแหละ L จิว ตัวล่าสุดนะผมไปนั่งตัวโมเดลล่าสุดมา รถทำดีมากเลยนะก็ เรียกว่าทุ่มทุกหน้าตักเลยนะครับแล้วก็ยอดขายเนี่ยก็ดูเหมือนจะกระเตื้องขึ้นมาเป็นอันดับ 5 ของประเทศละ ก็น่าสนใจนะน่าสนใจว่าลีเสียงจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับตอนนี้ก็อยู่ดีจากไม่มี no name no name เนี่ยพุ่งขึ้นมาแล้ว ก็มีแนวโน้มว่าจะไปต่อนะครับยังมี อย่างอื่นอีกเยอะเลยนะฮะที่ ยังปรับเปลี่ยนกันได้แหละแต่ว่าแนวโน้มเนี่ยมันจะทำให้ไอ้ข้างล่างเนี่ยมันจะเบียดอาจเป็นปลากระป๋องหรือเปล่าแล้วมันจะไปต่อได้ไหม อันนี้น่าสนใจนะฮะ ต่อยังไม่จบ <laughs> เช่นเนี่ยก็มีการวิเคราะห์ต่อนะครับเรื่องของ China Trend Tax Break นะครับ Consumer Buying New Car Vehicle นะ 2027 เนี่ย ก็รัฐบาลก็ช่วยเหลือแหละให้ทุกคนมา ซื้อไอ้รถจีนมากขึ้นนะฮะแล้วก็ รถพลังงานสะอาดนะเพื่อที่จะได้รับ tax คืนอะไรเงี้ยคนก็นิยมนะฮะ Consolidation Push Market Force Regulatory Mechanism ก็ประมาณนั้นนะ สิ่งที่อยากให้ดูเนี่ยเห็นไหมอันนี้อีกกราฟหนึ่งที่น่าสนใจนะครับคือ cleaning up ดูสิ เมื่อเราเอากราฟ BYD กับ Tesla มาเทียบกัน มันเริ่มขึ้นตั้งแต่ตอน Q ไหนวะ Q1 ของปี 2021 นะจริงๆ 2 ปีที่แล้วเองนะ 2 ปีที่แล้วเนี่ย Tesla ยังอยู่เหนือ BYD อยู่ก็ตีคู่กันมาตลอดตีคู่กันมาตลอดในแซงไปแซงมาได้เป็นพักๆนะแล้ว Tesla มันจะแซงกลับ แล้วจู่ๆเนี่ย BYD ก็กระชากขึ้นไปแบบไม่เห็นฝุ่นเลยนะ Tesla อยู่ที่เดิมนะครับนั้นตกลงซะด้วยซ้ำนะฮะ แล้ว BYD กระชากขึ้นไปตอนนี้ 2023 แล้ว ไกลหลายขุมอยู่เหมือนกันนะฮะงั้น Tesla เองเนี่ยอีลอน มัสก์ อย่ามัวแต่สนใจ Twitter ฮะจะต้องมา ท้าทายเรื่องนี้นะครับจะต้องมาจัดการเรื่องนี้เอาแบบจริงจังไม่งั้นเนี่ย จะเอาอะไรไปสู้อ่ะจีนตอนนี้เขามี resource แบตเตอรี่ที่แข็งแกร่งจริงๆนะครับแล้วก็ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าได้ถูกนะฮะถูกจริงๆนะแล้วก็ยอมรับอีลอน มัสก์ถึงขั้นยอมรับว่า BYD โหดจริงนะฮะ คู่แข่งตัวจริง คู่แข่งตัวจริงเขามันไม่ใช่แข่งอย่างเดียวมันแซงคุณไปไกลแล้วนะฮะ <laughs> อ่ะประมาณนั้น ลงมาดูข้างล่างนะครับ อย่างเนี้ยยกตัวอย่างแบรนด์หนึ่งนะชื่อ Juto นะฮะมีหลายแบรนด์นะอันนี้ผมเอามาสักแบรนด์นึงอันเนี้ย Juto Electric นะครับJuto เนี่ยอยู่ที่หนิงไห่นะครับหนิงไห่ based manufacturer นะฮะ มีกำลังการผลิตอยู่ที่มณฑลเจ้อเจียงนะครับ ขายไปแล้วเนี่ยกว่า 100,000 vehicle นะฮะ 100,000 คันในจีนนะครับ drive range ประมาณ คือชาร์จครั้งหนึ่งได้ประมาณ 62 ไมล์ 100 กิโล per charge นะครับ ก็รถก็ถือว่ามีคุณภาพตามในรูปเลย ก็พอได้นะครับ ขับได้ 100 โลต่อ 1 ชาร์จนะครับ ก็ตอนนี้ไปที่จีนเนี่ย ถ้าใครเห็น ถ้าใครรู้เนี่ย ไปที่จีนเนี่ย มีจุดชาร์จทุกที่จริงๆนะครับ คอนโด ห้าง โรงแรม ผมว่า ไม่ขัดสนอะ ผมรู้สึกว่าไม่ขัดสนนะฮะ แล้วก็ ชาร์จได้ทุกที่จริงๆนะฮะ แล้วก็ ไม่ค่อยลำบากแล้ว สมัยก่อน สัก 4-5 ปีที่แล้วเนี่ย ผมไปนั่ง Tesla เพื่อน ยังลำบากอยู่นะ ไม่ชาร์จที่บ้านก็ต้องขับไปห้างบางจุดที่เพื่อไปชาร์จโดยเฉพาะ แล้วก็ขับกลับนะฮะ ระหว่างทางมันไม่มี แต่ว่า Tesla มันยังขับได้ประมาณ 200 โลอะไรเงี้ย มันยังพอได้อยู่ 200-300 โลได้นะฮะ แต่ว่า ปัจจุบันง่ายขึ้นเยอะมากนะครับ ชาร์จได้เกือบทุกที่ มี DC AC Fast Charge ครบหมด นะครับ ไปทุกที่สบาย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องปัญหาสำหรับจีนนะฮะ มันก็มีแทบจะทุกจุดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ Jiuto เนี่ยก็เป็น คล้ายๆกับเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ก็ต้องพบกับความท้าทายนะว่าปีต่อๆไปเนี่ยจะโดนปิดตัวหรือเปล่านะเพราะว่าเพิ่งขายไปได้แค่แสนคันนะฮะในขณะที่ BYD ก็ไปไกลแล้วนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดดูแล Service After Sales Service เป็นเรื่องสำคัญ After Sales Service ไม่ดี เพราะค่าใช้จ่ายมันเยอะไง มันจะทำให้บริษัทอยู่ไม่ได้นะครับ มันต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ มันต้อง maintenance นะฮะ ค่าใช้จ่ายพวกนี้หนักนะครับ ถ้าจะทำค่ายรถอ่ะมันไม่ง่ายนะฮะ dealer ก็ต้องมี และ dealer มาลงทุนกับคุณหรือเปล่า dealer ไม่มี dealer ก็ไม่มีศูนย์บริการ ก็เหนื่อยอีกนะฮะ อันนี้ก็ว่าไป อ่ะ similar to Beijing Electric Vehicle นะก็ค่อนข้างเหมือนกับ Beijing Electric Vehicle นะที่ก็อีกบริษัทหนึ่งนะที่ก็ประสบปัญหาเหมือนกันนะครับ report loss after subsidized size มันขาดทุนนะฮะ มันค่อนข้างขาดทุนนะ บริหารมาแล้วเนี่ยขาดทุน บอกแล้วไงว่า register 500 500 เจ้า ก็ไม่ได้ว่าจะประสบความสำเร็จทุกเจ้า แล้วก็เทรนด์มันเหมือนจะล้มหายตายจากไปเยอะนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือนี่เลยฮะ เป๋าหมา อันนี้ก็เป๋าหมา ถ้าเป็นภาษาจีนเรียกเป๋าหมา ภาษาบ้านเราเรียก BMW BMW AG นะครับ ก็ Manager นะครับ ก็ผู้จัดการเก่าของ BMW หรือเป๋าหมาเนี่ยออกมาทำอีกแบรนด์หนึ่งชื่อไบตันนะโอ้โห รถไฟฟ้าจีนมันเยอะจริงๆนะผมไปแล้วผมไม่สามารถแยกแยะแบรนด์ได้แล้ว มันเยอะมากนะเยอะจริงๆ <laughs> ไม่รู้แบรนด์ไหนเป็นแบรนด์ไหนแล้ว รถไฟฟ้ากันหมดนะฮะก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ nearly bankrupt เห็นไหมก็ เกือบจะล้มละลายแล้วนะ ก็คือหนักนะฮะ ไม่ใช่แค่ออกมามีความรู้นะ มันต้องมีเงินทุนมีโอ้โหสายป่านต้องยาวอะนะฮะ เพราะว่าคุณทำศูนย์บริการมันเหนื่อยนะครับ One of the reasons นะฮะ อีกอันหนึ่งที่ได้รับการจับตามองก็คืออันนี้เลย WN Motor WM Motor เนี่ยที่มันโด่งดังมันเป็นเพราะว่ามันถูกลงทุนโดยไป่ตู้นะครับ หลายคนไม่ทราบเนี่ยพูดให้ฟังเฉยๆนะฮะไป่ตู้เนี่ยไปลงทุนใน WM Motor ทำรถไฟฟ้านะครับ แล้วมีปัญหาเช่นเดียวกันนะฮะตอนนี้ก็ ยังไม่บอกอะไรแต่ว่าทุกคนเริ่มเห็นกลิ่นตุๆแล้วเนี่ยถ้าใครซื้อหุ้นอยู่เล่นหุ้นอยู่ก็บอกให้ฟังนะฮะกลิ่นตุๆในที่นี้ก็คือว่า เริ่มตัดคนงานทิ้งเริ่ม cut pay เริ่มlay off คนงานนะครับ ใครมีหุ้นอยู่แบบนี้ก็ไม่ควรไปยุ่งยากอะไรมากมายใครๆทิ้งไปเถอะนะฮะก็ WM ก็เป็นอะไรที่ตอนนี้มันย่อลงมาหน่อยนะแต่ว่าก็ ผมว่าอย่าไปเก็บเลยนะไม่ดี <laughs> ก็ ถึงแม้จะลงทุนโดยไปตู้นะฟังแล้วมันดูดีนะครับเป็น Giant Tech Company เลยนะแต่ว่า แบบนี้ไม่น่า work นะฮะแล้วลองดูนะ WM เนี่ยเห็นไหมคุณเห็นยอดขายไหมโคตรโหดเลย มันตกลงอย่างรวดเร็วอ่ะนี่คือการ lay off นะคือกราฟมันดิ่งอ่ะกราฟมันดิ่งไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีนะครับ อีกค่ายหนึ่งอ่ะอย่างเงี้ย ที่ก็เตรียมตัวไปนะคือ เฟเยคูอะไรเนี่ย Resident of จีชัวจางนะฮะก็เป็นเมืองหนึ่งอันนี้ผมไม่รู้จักเมืองไหนไม่รู้เมืองเล็กๆนะฮะก็มี ลูกค้าแล้วกันนะที่ซื้อรถไปใช้กว่า4ปีนะเนี่ย WM Motor นะฮะน่าสนใจตรงที่ว่า WM เนี่ยเป็นบริษัทใหญ่ที่ back โดยตัว ไป่ตู้นะไป่ตู้นี่ก็คือ Google ในจีน ปรากฏว่าใช้รถไป4ปีนะฮะใช้รถไอตัวคันเนี้ยของ WM เนี่ยมา4ปีละ ปรากฏว่าเฮ้ย defect นะแบตเตอรี่มันมี defect แบตเตอรี่ defect เนี่ยไม่ได้หมายว่ามันเป็นความผิดของลูกค้านะมันเป็นความผิด ของค่ายรถนะที่แบตเตอรี่มัน defect นะมันจะต้องมาแก้ไขให้ลูกค้า ปรากฏว่าฮะเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า พอลูกค้าเดินไปที่ศูนย์บริการ บอกลูกค้าว่าเฮ้ย ไม่มีตังค์ว่ะบริษัท ไม่มีตังค์บริษัทขาดทุน ไปซ่อมเองนะเฮ้ย นะครับเนี่ย dealer told her to no replacement นะไม่มีการเปลี่ยนให้นะฮะ were available because of the company financial problem อ๋ออย่างนี้เลยนะก็คือ company กำลังประสบภาวะทางด้านปัญหาทางด้านการเงินอยู่เพราะฉะนั้นเปลี่ยนให้ไม่ได้นะฮะโอ้โหแบบนี้เลยนะ and her wasn't the only case นะก็เธอก็ไม่ใช่คนแรกคนเดียวนะบริษัทอย่างนี้ใกล้เจ๊งแล้วนะครับ it would cost more than vehicle นะครับ initial post ก็คือต้องไปหา third party บริษัทที่แบบ third party อ่ะบริษัทนอกอ่ะเปลี่ยนแบตให้เธอนะครับเพราะว่า มัน ไม่รู้เหมือนกันนะมันเกิดอะไรขึ้นนะอันนี้ก็ เทรนด์น่าสนใจนะครับว่าขาดทุนกันเยอะนะ WM กับอีกเจ้าหนึ่งกำลังจะไปหรือเปล่า และสุดท้ายแล้วในจีนมันอาจจะเหลือไม่กี่เจ้าเองนะที่แข่งกันนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จับตามองเนี่ยแล้วกันนะ ผมว่าเนี่ยแน่ๆเหลือมี BYD นะฮะ Tesla อยู่นะฮะ GM เนี่ยวูหลิงเนี่ยอยู่ดีก็ เนี่ยน่าสนใจนะอันดับ3นะ มันเริ่มร่วงลงนะ GM เนี่ยแล้วก็ลูกค้าตกใจนะลูกค้ามาให้สัมภาษณ์สื่อนะบอกว่า ดูจากโปรไฟล์บริษัทดูจากยอดขายเขาเยอะมากแล้ว ไม่คิดว่าบริษัทจะเจ๊งอ่ะ ภายในพริบตาแบบนี้นะครับก็ น่าสนใจนะถ้า GM ไปอันดับ3ไปเนี่ยก็จะเป็นทีของ หลีเสียงนะหลีเสียงแล้วก็มีอย่างอื่นอีกขึ้นมา ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะได้ไม่ได้นะฮะตอนนี้แต่ว่าแข่งขันกันเข้มข้นเหลือเกินนะครับถ้าอยู่จากค่าย HSI เนี่ยจะ consolidate เหลือไม่กี่เจ้าแล้วนะครับขอบคุณคุณพีทนะครับสำหรับ Super Chat นะครับ โอเคหวังว่าจะชอบข้อมูลลึกๆแบบนี้นะ ข่าวแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้อันนี้ต้องจ่ายตังค์นะกว่าจะได้มานะฮะก็ จ่ายตังค์ไหนๆจ่ายแล้วก็ไม่อยากดูคนเดียวนะเอามาแชร์เพื่อนๆดูแล้วกันว่ารายงานลึกๆแบบเนี้ยเพื่อนๆจะได้กะประเมินสถานการณ์ถูกว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับโลกวะนะมันก็ไม่ใช่ทุกอย่างในจีนจะดีไปหมดนะครับอ่ะมาดูต่อนะครับอีกข่าวหนึ่งที่บูมเบิร์กรายงานต่อเลยก็คือ China export more car than Japan ก็มีการส่งออกรถจีนแซงหน้าเจ้ายักษ์ใหญ่ตลาดอย่างญี่ปุ่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราคุ้นชินกับการที่รถญี่ปุ่นเนี่ยโอ้ครองเจ้าตลาดมาโดยตลอดนะในเรื่องของจำนวนรถยนต์นะครับ แล้วก็รองมาจะเป็นเยอรมันนะเยอรมันนี่อันดับ2เลยนะคือส่งออกเยอะด้วยแล้วก็ขายรถแพงด้วยนะครับงั้นในมุมเยอรมันเนี่ยฉันไม่ต้องส่งเท่าญี่ปุ่นแต่ฉันส่งแต่ละคันแบบแพงๆเด็ดๆทั้งนั้นนะเราก็รู้อยู่แล้วนะรถยุโรปรถเยอรมันมีอะไรบ้างนะฮะ เนี่ยฮะพามาดูกราฟน่าสนใจนะกราฟนี้นะนี่กราฟนี้ เป็นกราฟแท่งโคตรเท่เลยนะเอ๊ะเมื่อเช้ามันยังเป็น กราฟแนวตั้งอยู่เลยนะ หรือว่าผมต้องขยายอ๋อถ้าผมขยายจอมันจะเป็นแนวตั้งอันนี้ผมขยายจอแล้วกันเพื่อนๆจะได้เห็น แบบชัดๆนะฮะ สิ่งที่น่าสนใจของไอ้กราฟแท่งนี้นะฮะ ดูปี 2018 นะแท่งสีดำคือ Japan แท่งสีชมพูคือเยอรมันแท่งสีเหลืองคือจีนดู 2018 ครับดูจีนไม่เห็นฝุ่นเลยนะตัวเตี้ยๆนะครับในขณะที่ญี่ปุ่นเนี่ยสีดำอันดับ1โคตรแรงนะครับด้วยจำนวนรถยนต์เนี่ยถ้าเทียบกับจำนวนรถยนต์เนี่ยยังไงญี่ปุ่นก็เยอะนะแต่เยอรมันเนี่ย ขายแพงด้วยนะต่อคันแถม ไม่น้อยนะด้อยกว่าญี่ปุ่นนิดเดียวเองนะครับ 2019 ญี่ปุ่นทิ้งต่อนะครับ 2020 แต่เห็นไหมครับว่าเทรนด์ของอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยมัน decline นะครับ 2018 2019 2020 เตี้ยลงเตี้ยลงทุกคนนะฮะแล้วมาเจอโควิดด้วยนะ ก็หนักนะครับแต่ในช่วงที่ผ่านมาครับ 2021 เนี่ยความแปลกประหลาดมันเริ่มเกิดขึ้นนะครับไอ้กราฟสีเหลืองเนี่ยคือค่ายรถจีนเนี่ยมันเริ่มแซงขึ้น 2021 2022 แซงเยอรมัน วันนี้ 2023 ยังไม่จบปี ที่เห็นเตี้ยๆเนี่ยคือยังไม่จบปีนะ Q แค่เฉพาะ Q เดียวนะ Q1 นะ Q1 เนี่ยแซงไปแล้วนะ Q1 แซงไปแล้ว ผมดูจากประมาณนะ ในเมื่อ Q มันเป็นไตรมาสถูกป่ะ เอาก็ไตรมาสก็ 3-4 Q อ่ะ Q4 อ่ะเป็น 4 Q นะ ก็เอากราฟสีดำเนี่ย ถ้าทุกไตรมาสขายเท่ากันนะ อันนี้คิดกลมๆโง่ๆกันนะ เอาสีดำเนี่ยคูณ 4 นะฮะ ตอนนี้มันไตรมาสเดียว มันก็น่าจะไปจบพอๆกับปีที่แล้วสำหรับญี่ปุ่นนะ ผมดูญี่ปุ่นกันนะ ญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเอาไตรมาสนี้คูณไปสัก 4 ก็ไปจบพอๆกับปีที่แล้วในขณะที่เยอรมันคูณอีก 4 เอ้ย เยอรมันดูดีกว่าปีที่แล้วนะ ถ้ามองจาก Q1 ที่จบนะ ก็ถือว่าเยอรมันทำผลงานได้ดีกว่าปีที่แล้วที่เป็นโควิด-19 แต่ที่น่าสนใจอะคือจีนนะ เท่าจีนคูณ 4 นะ คือแซงปีที่แล้ว แล้วก็แซงทุกคนในปีที่แล้วอีกต่างหากด้วยนะ ก็ น่าสนใจนะ ตอนนี้ก็เป็นเทรนด์ของ รถจีนจริงๆนะครับ ตอนนี้รถจีนก็เข้ามาในบ้านเราเยอะแยะมากมายนะ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวสิ้นปีนี้ต้องมีให้เลือกทะลักทลายนะ ถ้าใครไม่รีบอะไรมากนะ รออีกนิดนึงนะ ตอนนี้แข่งกันชิบเป๋งเลยนะครับ ถ้าลงมาดูด้านล่างเนี่ย ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่กำลังจะเกิดการแข่งขันจากการวิเคราะห์ของ Bloomberg นะครับ คือทัศนคติครับ เขาบอกว่าทัศนคติจะต้องเปลี่ยนไปนะครับ ทัศนคติของรถยุโรปที่จะเน้นเรื่องคุณภาพ ย้ำนะ คุณภาพ performance นะ แล้วก็ทัศน อะไร สมรรถนะการขับขี่ ฟีเจอร์ จะต้องมาเล่นเรื่องฟังก์ชันรายละเอียดใส่ใจลูกค้ามากขึ้น นี่นะฮะ มีการพูดถึงจุดนี้ด้วยนะ บอกว่า เฮ้ย ยุโรปเนี่ยจะเอาแต่สนใจพวก การขับที่ดีอย่างเดียวไม่พอแล้วนะครับ เพราะรถจีนตอนนี้ ความสนใจมันไปเรื่องฟีเจอร์ด้านในการขับขี่การอำนวยความสะดวกเรื่องของ ฟังก์ชันเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ย อันเนี้ยเขามาจัดเต็มมากเลยนะครับ แล้วก็ เนี่ยดูนะ เขาบอกมีอะไรบ้าง ของรถจีนเนี่ยเน้นเรื่องของ driving function นะฮะ การขับขี่ให้สบาย large view screen นะ ทำสกรีนใหญ่ๆ ชัดๆ คุณดูรถจีนนะ จอ 4 ล้านพิกเซล โคตรชัดเลยนะ หลีเสียงนี่คือแบบ จอแบบอย่างชัดนะฮะ ยุโรปอาจจะบอก เอ้ย ไม่ต้องชัดหรอกนะ เอาแบบคร่าวๆก็พอ เน้นขับดีขับมันก็พอนะฮะ เขาใน Bloomberg ก็บอกว่ามันไม่ใช่แล้วนะ เทรนด์ต่อไปจะแข่งกันนะ even karaoke system นะฮะ อันนี้ผมไปลองมาแล้วนะ คาราโอเกะ ในรถนะ โคตรดีนะ คือมันไม่ได้ทำคาราโอเกะแบบ คาราโอเกะเล่นๆน่ะ ให้พอมีอ่ะ มันทำดีนะ แล้วไมค์ไม่หอนด้วยนะ เพราะว่าโอกาสไมค์หอนสูงมากนะ คุณร้องในรถอะ แล้วมันแบบ ลำโพงแม่งมั่วมากเลยอะนะ รอบๆรถ ทำดีมากนะฮะ แล้วก็ใส่ใจ แม้กระทั่งเบาะนวด นวดก็ไม่ใช่นวดแบบ ติงต้องติงต้องเอาไอ้อะไรเอามอเตอร์มาปั่นหลังนะมีนวดหลายโปรแกรมมากนะมีให้ผมเลือก20โปรแกรมนะผมปวดคอบ่าไหล่มันนวดคอบ่าไหล่อย่างเดียวไอ้นี่คือที่นวดบนรถนะเนี่ย นะมันจะนวดอะไรกันจริงจังขนาดนั้นมันนวดจริงจังจริงนะเอาแบบทุบๆเอาแบบกดๆเอาแบบบีบๆเอาแบบแรงๆเอาแบบสั่นๆว่าไม่มีหมดเลยนะคือโหดมากนะที่จีนทำกันแบบนี้นะครับในขณะที่รถยุโรปเนี่ยในตามรายงานเนี่ยเน้นเรื่อง safety เน้นเรื่อง performance เน้นเรื่อง durability ซึ่ง เขาบอกว่าในอีก5ปีข้างหน้า มันจะ decisive นะก็คือมันจะเดี๋ยวรู้กันแน่นอนนะไปวัดผลกันในอีก5ปีข้างหน้าก็ค่อนข้างน่าสนใจนะช่วงนี้ใครไม่ติดตามข่าวโลกนี่ถือว่าผิดเลยนะมันมีอะไรให้ติดตามเยอะมากเลยนะโลกกำลังจะเปลี่ยนนะหลายเรื่องหลายเรื่องจริงๆไม่ใช่แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะรถจีนกำลังเข้ามาแล้ว